เอ้ย
ไหนด้วย
เอากูถ่ายวิดีโอ
เชี่ย โอ้ เหี้ย แม่งโชว์เนี่ยที่แม่งอยู่ ไอ้เชี่ยแม่งน้องแกนเนาะเออ นั่นแหละแม่งนั่นแหละโยม ไอ้เชี่ยแม่งลงกูแม่งเป็นนานเลยเนี่ย โอ้โห เรียกกูมา
วันนี้เราจะมาดูวิธีนะ
ใส่เห็นอ่ะ เออมึงไปถ่ายเห็นนี่ก่อนเออมึงอย่าบัง โอ้ โอ้ เชี่ยหนาวอ่ะไอ้แก้มไอ้ท็อปหนาวอ่ะ
ไอ้เกี่ยมกันหนาวกันนี่
เหี้ย
ดูดูขากู
ดูขากู
ดู ถ้ากูนั่งข้างหน้านี่กูจะมีขาอะไรเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ยทางนี้ไปก็ไม่ไปดอกเบี้ย
โอ้ เฮ้ย มึงชอบ อันตราย มาคันนี้บ้าง เฮ้ย เฮ้ยขาสั่นมาเรื่องตอนนี้ละ นู่นน่ะนู่นตรงไปนู่นเลย
เฮ้ยป๋า
แม่นี่ นี่มึงให้แม่มึงเลี้ยวนี่เหรอ ถ้าทางมึงเลี้ยวนี่ตรงไปมันจะเป็นทางน้ำ
เฮ้ย โอ้ย กลับเคลื่อนกลับเคลื่อนดังขึ้นรถเร็ว
บ้าดูหรอรถ ดูหรอไปก้าวลงทุกคน
มาแล้วกูถ่าย ไอ้สัตว์มึงกินน้ำหนามึงกินมึงก็นำหนาเนาะกูตามหลัง
แก้มครับมึงต้องซื้อรองเท้าให้กูเด้
กูกันเองไงแกมเดี๋ยวมึงกูถ่ายเองแกม
เออ
ไอ้มึงมาหนักครับน้ำหนา
เออ
อยู่เดี๋ยวมา
เฮ้ย เฮ้ย อะไร เออไปเจอเราไปล่าง มึงจะถ่ายดีวะ มึงอย่ามันเห็นหน้ากูว่ะเออ
เอ้ยหายกำลังกูได้หายกำลังด้วย
อย่างเอ้ยมัน เชี่ยว่าว่าเหี้ย
รถแรงครับรถแรงรถแรงบุก <laughs> ควันออกครับควันออก เอ้ยมาทางนี้เอ้ยจอดพักเครื่องก่อน
ไปทางไหน เขาไปทางนี้
เนี่ยไปทางนี้แต่ว่ามันจะออกจากต้องช่วยฝั่ง
ไอ้ยูบอกกลับทางเดิม
กับทางเดิมอยู่นี่เว้ย
เออ
เลยเดียวมันยากเด้
เดี๋ยวกลับทางเดิมนะ
ว่าไปทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปทางไหน
ไปทางนี้แหละ
โอ้ยแม่งไปทางเดิมน้ำมันอีเหี้ยเอ้ย
เลยเดียวมันไปไม่ได้หนูเว้ย
ทางนี้มันสุดแค่นี้แหละ
ไอเดียวน้ำนานี่แหละ เหี้ย เหี้ยกล่องแมงมืดตอนนี้เลยเหี้ย ต้อง
เอ้ยแม่งไอ้ดำ
รถแรงครับรถแรง
อย่ามาถ่ายนะลงถ่าย คือว่า
เฮ้ย
เออ
เออ อย่าเออ สภาพรถแรงดูไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วอาร์ตอาร์ตตอนไปอยู่ในโรงเรียนโอ้ยเหี้ยเอ้ย <laughs>
ทางไหนเนี่ยเฮ้ย นี่แหละไปทางน้ำกันนี่แหละ
เออ
เดี๋ยวนำนาเลยเดียว ควันขึ้น
โอ้ยเหี้ยโดนไป
รถติดรถติด
เอ้
เออ
ย โอ้
อย่ามึงเดินเนาะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเก่งขาวกู
ไปแล้วครับรถรถแรงครับ โอ้ รถคันต่อไปครับผม โอ้ครับดูคันนี้ครับโอ้รถติดขึ้นไม่ได้ไอ้ยงอารมณ์มาลากดู รถติด <laughs> ดูเสียว่ะ
แค่นาทีละ
หกหก ไอ้เหี้ยเออดูเสียกูอ่ะดูหนาดู
โอ้ยมึงทำมันดูเก่งขาวพ่อเมีย
ดูสภาพรถครับโคตรงามเลยดูคันนี้ครับโอ้ย
งานกันแล้วกู
ฟังเลย
โอ้โหครับดูมันควงครับโอ้โหมองไม่เห็นครับ
ไปล้างในโรงเรียนนี่นะ เออ
ดูมันควงดูมันควงอะ
เออไปไกลไม่ได้ไปไกลไม่ได้เหี้ยมึงเดินไปเออ
เออ
ไอ้ซิงแมงเอ้ยเขาบอกหยุดไหมมึงก็หยุดเด้อแมงเก่งขาวพร้อมเด้อไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไปโรงเรียนเลยด่ะ
ดูครับดูหลายท็อปดูหลายท็อป เฮ้ยเฮ้ยยังจมยังลึกเลย ยอดอ่ะ รถจมครับรถจมหน้าอกต่ำปืนแล้ว
เฮ้ย
แก้มอย่าบัง ไอ้แก้ม ไอ้แก้มไอ้แก้มเดินเอาไอ้ท็อปเดินเอานะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาไปถ่ายดูสภาพร่างรถพ่อ
เฮ้ยพาไปถึงโรงเรียนเลยปะ ไปลากสวนโรงเรียนนี่เนี่ย
โอ้โห โคตรงามครับสแมัทคันนี้
โรงเรียน
ร้อยสิบคันนี้ครับโอ้โห
ตรงไปเลย
โคตรเท่เลย อันนี้อีกโอ้โห ก็ขายพร้อมอ่ะเฮ้ย ตอนนี้จะไปล่างรถที่ โรงเรียนนะครับ ยงอยากครับไปหลายวัน จากท่อแดงกลายเป็นท่อน้ำตาลนะ
ดันไปเลยเนาะ ไม่ไป เอ๊ะไปเจอกันอยู่โรงเรียน
นี่ไปไหนล่ะ
แล้วมึงอยู่ตรงซอยนี่หน้ากูอยู่บ้านสวย
อยู่
หน้ากูมันอยู่บ้านสวยอยู่กวด ไปเจอไปด่ากันนี่แหละไปเลย
ถามกูเนี่ยไม่ค่อย
ซอยบ้าน
รถเบรกอยู่ไหมครับเบรกอยู่ไหม โอ้รถแรง
คนรถรถไม่อายใครครับ ดูสภาพใช้ได้นะครับ ฮะ ตอนไหน
ล้างท่อก่อนเด้ ล้างท่อเนาะ
เจ๊ดูสภาพครับมึงไปดูมึงมึงดูชิป
<laughs>
มึงดูชิป
โอ้อย่างที่